ชุดเข้าวัดทำบุญของใหม่ดาวิกา เป็นสาวที่สนุกกับการแต่งตัวอยู่เสมอสำหรับใหม่ดาวิกา เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็มีธีมการแต่งตัวอยู่ตลอด อย่างเช่นทริปเที่ยวเชียงใหม่ที่ผ่านมา ใหม่ก็จัดหนักขนเสื้อผ้าพลิ้วๆ ไปใส่ถ่ายรูปกลางทุ่งดอกไม้ จนมีภาพสวยๆ มาฝากแฟนคลับ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดหลังไปพักผ่อนสูดอากาศที่เชียงใหม่มาอย่างเต็มปอด ใหม่ดาวิกา ก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพแล้ว โดยในวันนี้ได้เดินทางไปทำบุญกับผู้จัดละคร จังหวะหัวใจนายสะอาดที่ศาลหลักเมือง ซึ่งการแต่งตัวของใหม่ก็ทำเอาตะลึงได้ตลอด เพราะสวยอีกแล้ว ยิ่งใส่ชุดไทยประยุกต์ที่เสื้อมีการเข้าเอว ก็ยิ่งทำให้รูปร่างดูเพรียวเข้าไปอีก ขนาดผู้จัดจุ๋ยวรัทยายังถึงขั้นออกปากชมเลยว่า ไม่ว่างานจะเช้าแค่ไหน น้องสาวคนนี้ก็สวยเป๊ะที่สุด เรียกว่าความออร่า ความงามเปล่งประกายจนหลายคน อดไม่ได้ที่จะชมว่าสวยปังที่สุดเลยจริงๆ